ผมไม่ได้แกล้งคุณพีทนะครับ <laughs> ผมเป็นไข้จริงๆผมไม่ได้ recheck ตรงส่วนนี้ขออภัยด้วย โอเคเรามากลับมาพูดกันใหม่ในส่วนของบทสัมภาษณ์นะครับผมเกมเมอร์อันดับต้นของโลกนะครับผม ขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม เป็นยังไงบ้างถึงเข้ามาสู่ในโลกเกมได้ครับผมเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการเล่นเกมมากเป็นชีวิตจิตใจ แต่ก็ไม่ได้เสียการเรียนนะ <laughs> ถึงขั้นตอนเด็กเคยมีความฝันว่าโตมาอยากทำงานเกี่ยวกับเกมเลย เริ่ม เล่นมาตั้งแต่สมัยแร็กนาร็อกเข้าไทยใหม่ๆจนถึงปัจจุบันก็ประมาณ20ปีได้แล้วเงินค่าขนมที่ได้ไปโรงเรียนก็เอามาเข้าร้านเกมเติมเกมจนวันหนึ่งก็เริ่มคิดได้ว่าทำไมมีแต่เสียเงินในเกมเลยลองเริ่มหาเงินจากเกมบ้าง หาไอเทม ขายอะไรในเกมไปเรื่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยจนถึงวันหนึ่งได้เงินก้อนแรกมาซื้อคอมเล่นที่บ้านไม่ต้องเสียเงินเข้าร้านเกมอีกต่อไป <laughs> ก็เล่นมาเรื่อยๆจนมาวันหนึ่งเริ่มจริงจังตอนเข้ามหาวิทยาลัย ขายไอเทมในเกมได้หลักพันก็รู้สึกว่ามันเป็นไปได้ถ้าจะเล่นเกมให้เป็นงานพอเรียนจบก็ทำงานแบบคนทั่วไปเวลาว่างก็นั่งเล่นเกมจนที่บ้านก็บ่นว่าวันๆเล่นแต่เกมเล่นแล้วมันได้อะไรคราวนี้ก็ขายไอเทมในเกมได้ทีละ 2-3 หมื่นบ่อยครั้งขึ้นก็เอาเงินรายได้ไปโชว์ที่บ้านหลังจากนั้นก็ไม่เคยโดนห้ามเล่นเกมอีกเลยจนทำงานประจำมาครบ5ปีรู้สึกว่ารายได้เกมมันมากกว่าเงินเดือนอีกก็เลยแบบลาออกกลับมาเล่นเกมเต็มตัวตัวอย่างจริงจังจนถึงปัจจุบันนี้ อันนี้เป็น ผมชอบอย่างหนึ่งนะเขาคุณพีทเนี่ยเป็นคนที่ผลักดันนะครับผมแต่ก็ยังไม่ทิ้งงานทั่วไปนะครับจนสามารถที่จะเข้าถึงนะครับผมมันจนเป็นเกมเมอร์เลยนะต้องบอกอย่างนี้นะครับผมไม่งั้นเนี่ย ถ้าคนเราทิ้งงานทั่วไปไปนะครับผมบางคนอาจจะเป๋ไปได้นะฮะส่วนเกมที่เริ่มเล่นสมัยแร็กนาร็อกเนี่ยผมบอกเลยนะครับผมคุณพีทกับผมอายุไม่น่าจะใกล้เคียงกันมากไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ คำถามข้อที่2ที่ผมถามนะครับการจัดอันดับการเล่นกับการเล่นเพื่อสนุกรู้สึกยังไงบ้างกับคำพูดนี้บ้างสำหรับความคิดของผมในยุคปัจจุบันนะครับเกมส่วนใหญ่กลายเป็นเกมที่ต้อง pay to win ต้องเติมหนักๆต้องเทพทูถึงจะติด leaderboard อันดับสูงๆถึงจะชนะการจัดอันดับเลยไม่ค่อยได้วัดฝีมือสักเท่าไหร่เป็นการวัดกำลังเงินซะมากกว่า ส่วนเรื่องเล่นเพื่อสนุกถ้าเราเติมเงินสู้เขาไม่ได้เวลาสู้กันก็แพ้ความสนุกมันก็เลยหมดไปส่วนตัวผมแต่จะเล่นเพื่อความสนุก ผมจะเน้นไปเล่นเกมที่ไม่ต้องแข่งขันหรือเล่นเกมเนื้อเรื่องที่ตะลุยคนเดียวหรือเล่นไปกับเพื่อนซะมากกว่าเพราะการแข่งขันที่ไม่มีความแฟร์มันสนุกได้ไม่นาน แต่ Desperado B218 รอบ CBT หรือ Closed Beta สำหรับผมคือสนุกมากนะกราฟิกสวยเกมไหลลื่นเล่นเพลินมาก แล้วการแข่งขันบน Leaderboard ต้องวางแผนกลยุทธ์ให้ดีเกมค่อนข้างแฟร์และไม่สามารถเติมเงินช่วยได้เป็นการวัดฝีมือกันจริงๆบวกกับการใช้ดวงนิดหน่อยซึ่งดวงก็ถือเป็นความสามารถอย่างหนึ่งอันนี้ก็จริงนะครับผม Desperado เนี่ยถ้าดวงคุณไม่ดีเปิดมานะผมได้ตัวไก่กาเนี่ยก็เป็นเรื่องยากพอสมควรเลยนะในการแบบจัดอันดับตัวเองให้สูงขึ้นนะครับผม 3 ถ้าจะแนะนำสำหรับคนที่เล่นเกมเพื่อลุ้นรางวัลอยากแนะนำอะไรบ้างครับ สำหรับใครก็ตามอยากมาเล่นเกมเพื่อหาเงินหรือล่ารางวัลสิ่งสำคัญสำหรับผมก็คือต้องศึกษาข้อมูลให้มากกว่าคนอื่นต้องขยันให้มากกว่าคนอื่นมันฝึกฝนให้มากขึ้น อะไรก็เราที่ไม่ถนัดแล้วเราขาดใช้ส่วนที่เราถนัดเสริมมันเข้ามาแทน ในคำถามข้อที่ 4 ถามว่าอธิบายเกม Desperado 218 ให้เราฟังหน่อยครับ ว่าข้อดีข้อบกพร่องหรืออะไรบางอย่างที่เห็นในทิศทางไหนบ้าง ที่สามารถปรับแก้ได้ ข้อดี กราฟิกสวย เอฟเฟกต์ skin อลังการเหมือนดูอนิเมะดีๆเรื่องหนึ่งเลยทำให้เล่นเพลินไม่เบื่อ สนุกท้าทายได้ใช้ความคิดดูภายนอกเหมือนจะง่ายเป็นเกม PVP ธรรมดาไม่มีอะไร แต่ความจริงแล้วมันคือ strategy PVP ต้องใช้กลยุทธ์ในการวางแผนให้ดีระดับหนึ่ง ถึงจะเล่นง่าย จึงทำให้ทีมมีพลังสูงกว่าก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าชนะได้เสมอไป ข้อบกพร่องก็คือฟังก์ชันหลายอย่างทำให้รู้สึกเสียเวลาชีวิตมากขึ้นเช่นเอฟเฟกต์สกอตตัวละคร bug passive skill หนึ่งเนี่ยที่สามารถโจมตีซ้ำๆและขโมย mana ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย bug ข้อมูล skill ที่ไม่ได้ระบุไว้ skill นี้เป็นเพียง skill tier 2แต่ว่าพอกลายเป็น skill bug จึงทำให้โกงกว่า skill tier สูงสุดของเกมซะอีกกลายเป็น OP เวอร์ๆไปเลย สิ่งที่อยากเห็นคือเหรียญที่สุ่มของในร้านค่อนข้างหายากเวลาไปสุ่มของแล้วไม่ได้ของที่ต้องการก็รู้สึกขัดใจหน่อยๆ <laughs> อยากให้มีระบบย่อยของไม่ใช่ turn เป็นเหรียญไปสุ่มใหม่ อยากให้มีโหมดการเล่นอื่นๆ เช่นโหมดเนื้อเรื่องผจญภัยระบบกิลด์เป็นต้น ในคำถามข้อที่ 5 คือมีการจัดตัวแบบไหน และความรู้สึกในการเล่นเป็นยังไงบ้างครับ ความรู้สึกในการเล่นตอบไปแล้วนะครับ การจัดตัวของทีมผมจะเป็นสายยื้อค่อนข้างเสียเวลาเล่นเป็นทีมที่ดูไม่ค่อยเก่งไม่มีอะไร แต่ศักยภาพค่อนข้างดีเลยทีเดียว คือจะมี main heal ตัวหนึ่ง main หลักก็คือตัว heal นะครับผมเอพิว ส่วน 4 ตัวที่เหลือจะมี skill passive heal หรือสร้าง barrier หรือเมื่อถูกโจมตีจนเลือดถึงกำหนดทำให้ใช้เวลาค่อนข้างนาน เพราะถูกตีกำลังตายก็ heal เพื่อนสร้างเกราะวนไปฆ่ากว่าจะตาย เวลาผมเจอทีมแบบผมเนี่ย ก็อยากแทบจะกดออก ซึ่งแน่นอนนะครับ ตัวผมเองก็เคยเจอคุณพีทนะครับผมในการแข่งขันนะครับผมประมาณ 3 รอบนะ รอบแรกแพ้ รอบที่ 2 ชนะ รอบสุดท้ายเราไม่สามารถสู้ได้นะผมว่า พอถึงระดับหนึ่งแล้วเก่งจริงครับอึดจริง ๆ ยอมรับเลย มีอะไรฝากถึงคนที่เข้ามาเล่นบ้างครับผม Desperado B218 เป็นเกมที่สนุกมากครับ เกมหนึ่งสำหรับผมระหว่างกันนี้ ยังไม่เปิดให้เล่นใครที่สนใจเล่นหรือเรื่องเกมนะครับผมตัวละครในเกมสามารถโหลด Exort Hero มาเล่นได้นะครับผมมีทั้ง PC Mobile Steam นะครับผมและที่สำคัญถ้าเล่นจน Level 60 สามารถไปเคลม AirDrop เป็นซองสุ่ม NFT ตัวละครในเกม Desperado B218 ได้อีกด้วยนะครับผมใครที่อยากเข้ามาเล่นก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Discord ดูซ่อนนะครับผมสุดท้ายเกมอะไรในดวงใจที่รู้สึกอยากกลับไปเล่นใหม่ บ้างไม่ต้องเป็นเกม Play2Earn ก็ได้นะครับผมเกมในดวงใจผมคงหนีไม่พ้น Ragnarok ในยุคเริ่มต้นที่ต้องเติมเงินซื้อชั่วโมงการเล่น และในตัวเกมก็วัดทุกอย่างด้วยฝีมือจริงๆ ไม่มี shop มาให้เติมเงินซื้อไอเทมไม่มีแพ็กเกจมาทำให้เก่งเกินเร็วเกินไปสำหรับผมเกมที่สนุกคือเกมที่ต้องใช้ฝีมือวัดกันไม่ใช่บัตรเครดิตหรือ TrueMoney นะขอบคุณครับ ต้องบอกเลยนะครับผมว่า นะครับมันเป็นเกมในดวงใจของคนอายุใกล้เคียงกันนะครับผมแล้วขอบคุณคุณพีทมากนะครับผมที่ได้มาให้สัมภาษณ์นะครับต้องขออภัยด้วยในคลิปแรกนะครับผมที่ผมพูดแล้ว ลืมเปิดเสียงนะครับผมเพราะว่า ไข้ขึ้นนิดหน่อยลืมดูไมค์นะครับผมยังไงก็ตามก็ขอบคุณในครั้งนี้ด้วยนะครับผมแน่นอนนะฮะในครั้งหน้าถ้ามีโอกาสนะครับผมก็อยากจะเชิญคุณพีทนะครับผมมาสัมภาษณ์แบบเห็นหน้ากันนะครับขอบคุณมากครับขอไปเจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้าผมป้อมกดตามกดไลค์กด subscribe นะครับผมแล้วถ้าเกิดอยากติดตามคุณพีทสามารถติดตามได้ในกิลไฟนะครับคุณพีทก็อยู่ในกิลไฟเหมือนกันนะครับผมไว้เจอกันสวัสดีครับ